ชีวิตล่าสุดญาญ่า อุรัสยากลับบ้านที่นอร์เวย์ ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าอบอุ่นสุดๆ ขึ้นแท่นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับญาญ่า อุรัสยา หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องสาม เธอก็เป็นที่รู้จักครั้งแรกในละครเรื่องดวงใจอัคนี ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลท็อปวอร์ดและดาราสยาม สาขาดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของญาญ่าได้ถ่ายภาพพร้อมครอบครัวพร้อมหน้า หลังจากที่เธอนั้นได้บินกลับไปที่บ้านเกิด ซึ่งโพสต์นี้ญาญ่าระบุแคปชั่น One Fine Evening ซึ่งเป็นภาพเซตที่ถ่ายรวบรวมโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่ออยู่กับคุณพ่อคุณแม่และพี่สาว เป็นภาพที่อบอุ่นสุดๆ และเมื่อเปิดมาถึงภาพสุดท้าย เป็นภาพของญาญ่า พี่สาวและน้องชายกำลังนอนเล่นเกมกันอยู่ เหมือนได้ย้อนวัยเด็กกันอีกครั้ง ซึ่งบอกเลยว่าท่านอนเล่นเกมของญาญ่านั้น ชิลมากๆเลยล่ะค่ะ